วัสดีครับเพื่อนๆ RECU ทั้งหลายนะครับ วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน ฝนเริ่มโปรยมาเต็มที่แล้วนะครับ อากาศเริ่มดีขึ้นทางเหนือฝุ่น PM 0.25 น้อยลงไปแล้วครับ วันอังคารไอ้วันพุธอาจารย์มานพจะพูดเรื่องต่างประเทศกับ RECU นะครับ ถ้าใครติดตามดู RECU ยุคที่กำลังปรับปรุงนะครับ ยุคช่วงนี้ยุคที่มัน High Inflation แบบนี้นะครับ ผมก็จะพาพวกเราไปบุกเบิก Opportunity ต่างประเทศ 3 Area ด้วยกัน Area แรกคือรอบๆประเทศไทยนะครับ ที่เป็นด่านชายแดนมีอยู่ 9 ด่านนะครับ เพราะด่านชายแดนของเรากับต่างประเทศมันจะเปิดตัวปุ๊บคนจะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ มันจะโตเร็วมากๆ ยกตัวอย่างเช่นแม่สายแม่สอดนะครับ มุกดาหารนครพนมหนองคายพวกนี้ครับ อุบล Opportunity จะอยู่ตรงนี้จงพื้นที่ที่มันโตเร็วเหลือเกิน คือขอบนอกติดกับมันอันที่สองวงแหวนที่สองของต่างประเทศ คือเอเชียเอเชียเอเชียนะครับเอเชียนี่คือทางขวามือตะวันออกนะครับ ซึ่งจีนเป็นเจ้าพ่อ ซึ่งกำลังทะเลาะกับไต้หวัน ไต้หวันจะทะเลาะกับจีนนะครับ อเมริกาจะมายุให้เขารบกันเนี่ยทะเลจีนนะครับ ก็คือ China Japan Korea ไต้หวันเนี่ยผมก็จะพาไปกลุ่มที่ 2 ไปดู opportunity ทั้งหลายในการลงทุนโดยเฉพาะยิ่งนะครับ เมืองนะครับ เกาหลีผมพูดหลายทีแล้วเกาหลีใต้นะครับ อาจารย์ชัชชาติผู้ว่าไปดูสิเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเมืองซึ่งมีไฮเทคเป็น smart city ที่ดีที่สุดในเอเชีย ถือมือถือไปอันเดียวครับ ข้อมูลอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไปเปิดดูซะแล้วผมจะพาไปพวกเราไปดูเกาหลีใต้นะครับ ว่ามันเติบโตยังไงนะครับ ไต้หวันก็ไม่เลวไต้หวันนี่มันมีปัญหาเรื่องการเมืองการเมืองด้วยนะครับ นี่คือรอบที่สองส่วนรอบใหญ่ที่ไปต่างประเทศเนี่ยทางฝั่งตะวันออกผมจะพาไปรัสเซียวลาดิวอสต็อกไปดู real estate กับรัสเซีย วิธีผมไปก็คือจับมือกันก่อนครับ เป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยนอาจารย์ แลกเปลี่ยนนิสิตแลกเปลี่ยน business กัน ไปหาเพื่อนจะได้ไม่ทะเลาะกันทางฝั่งขวานะครับ ทางฝั่งตะวันตกก็คือยุโรปหนีไม่พ้นยุโรปมันก็ถึงแม้จะรบราฆ่าฟันกัน ก็มีอะไรที่เราจะต้องไปศึกษาจากยุโรปต่อนะครับ เมืองที่น่าอยู่ที่สุดคือเมืองสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วไปดูเมืองเยอรมันเป็นยังไง ส่วนอเมริกาที่อยู่ไกลสุดนั่นเอาไว้อีกช่วงหนึ่งอเมริกาอยู่ไกลเกินไป อเมริกาในช่วงนี้กำลัง on the way down ศตวรรษนี้นะครับ เพราะอเมริกาทำบาปไว้เยอะนะครับ ไปดูนะครับฆ่าคนตายเยอะแยะยุให้เขารบกัน อเมริกาเป็นประเทศที่กำลังจะมีปัญหามากที่สุด คนว่างงานก็มี inflation ก็มีคนนอนกลางถนนก็มีนะครับลักเล็กขโมยน้อยเต็มไปหมด เพราะนั้นก็เอาอีกอัน เพราะนั้นไปติดตามดู RECU ปลายปีนี้กับต้นปีหน้าครับ รอบในนี้ผมก็จะพาไปนะครับลาวเหนือลาวกลางลาวใต้นะครับ แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็จะพาดึงไปเมืองจีนนะครับ ไปถึงฉงชิ่งเลย ฉงชิ่งนี่คือโคราชของเมืองจีน ซึ่งไปต่อ One Belt One Road ตรงนั้นนะครับ ตาม RECU ไป เปิด recu.com ครับ รู้ว่าเราจะทำยังไงบ้าง ปลายปีนี้นะครับ จะมี senior อีกอันหนึ่ง hotel อีกอันหนึ่งนะครับ Cash Flow อีกอันหนึ่งนะครับ ติดตามดูนะครับส่วนใหญ่ก็คือเราจะเป็นเพื่อนกัน RECU เราจะรักกันรักกันรักกันเรามีเพื่อนพวกเพื่อนฝูงอยู่ 5,000 6,000 คน รักกันไว้ จะไม่ทะเลาะกันสามัคคีกันไว้นะอย่าให้การเมืองมันให้เราแตกขั้วต่างๆนะครับ คนรุ่นใหม่เขาอยากจะมาเป็นนายกให้เขาเป็นไป ลองดูที่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูสิประเทศมันจะพัฒนายังไง เรา give and take รักกันเป็นเพื่อนกัน จะได้มีความสามัคคี สามัคคีประเทศก็สงบสุข ไม่ทะเลาะกันไม่ฆ่าฟันกันนะครับ ขอเท่านี้ครับ ประเทศไทยจะได้มีความสุขครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ ขอให้ทุกคนสวัสดี ติดตาม recu.com ของเรานะครับ สวัสดีครับ